สวัสดีค่ะสาวไทยในต่างแดน Nancy นะคะ นี่นะคะไม้โบราณไม้เก่ากับเอามา DIY กับต้นไม้ข้างบ้านเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามารถมานั่งปิกนิกกินข้าวหน้าบ้านได้เลยค่ะ นี่นะคะ ประกอบแล้วค่ะ มาไม่ทันช่างรีบร้อนนะคะ เนี่ยค่ะเราจะเอาทำเป็นแค่ขาใหญ่ๆแบบนี้3ขาก็พอค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ คือระวังขาแล้วก็วัดระยะห่างก่อนแล้วค่อยจะติด น็อตติดอะไรทีหลังนะคะ ช่วงวัดระยะห่างของขาโต๊ะแต่ละตัวนะคะ หลังจากวัดขนาดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเจาะรูนะคะ โดยใช้สว่านไร้สายนะคะ เพื่อความสะดวกในการทำงานนอกบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ เจาะรูตามขนาด เจาะรูตามขนาดที่วัดไว้นะคะ ใช้สว่านไร้สายค่ะ เพื่อความสะดวก เจาะสองรู เจาะสองรูนะคะ แต่ละขาเราก็จะเจาะอยู่2รูค่ะ วางขาโต๊ะเสร็จก็เอาตัวโต๊ะไม้โบราณวางข้างบนเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาใหญ่แข็งแรงทนทานเลยนะคะ หลังจากที่เราเจาะรูมาร์คจุดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการประกอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะน็อต เราจะใช้น็อตแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สาวไทยในต่างแดน Nancy นะคะ เดี๋ยวมาไม้เก่าไม้โบราณนะคะ อันนี้ก่อนขัด ก็จะดำๆแบบนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ เราได้ไม้เก่ามาจากบ้านยายค่ะ เอามาขัด
Regarde ça comme c'est chouette.
โอ้สวยมากเห็นไหมคะทุกคน ขัดทำความสะอาดก่อนแล้วเราก็จะขึ้นไปทำนะคะ ดูนะคะว่าจะออกมาสีสันน่ารักช่วยกันค่ะ คุณพ่อขัดขัดขัดคุณลูกก็เทน้ำให้นะคะ ช่วยกันค่ะนี่ด้านหลัง ทำความสะอาดก่อนที่จะเอาไปทำ DIY นะคะ
Attention de...
ค่ะหลังจากเราล้างแปรงสีสันขัดไอ้ดำๆออกหมดแล้วนะคะ ก็ตากแดดไว้เลยค่ะนี่ค่ะ สีเขาสวยๆนะคะ ตากแดดไว้ก่อนให้แห้งแล้วเราก็จะเอาไปทำงาน DIY นะคะ นี่นะคะก็คือขาโต๊ะที่เราจะไปทำงาน DIY ต้นเขาก็คือต้นนี้ค่ะทุกคนคะ ตัดออกไปฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเหลือไว้ต้นเดียวนี่นะคะ ก็ต้นที่ขึ้นข้างบ้านเรานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็จะได้ขาโต๊ะ อันนี้เป็นโต๊ะเป็นต้นไม้ใหม่ที่ตัดนะคะ แต่ว่าไม้ที่จะเป็นวงกลมที่เป็นตัวโต๊ะคือเป็นไม้เก่า แล้วก็จะวัดขนาดนะคะ นะคะ ต้องเลือกขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ เราต้องคัดขนาดที่เขาใกล้เคียงกัน แล้วก็เลือกส่วนที่ตรงๆอะค่ะ เพื่อจะได้ขาโต๊ะใหญ่ <laughs> แข็งแรงแล้วก็ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เลือกไม้เท่าที่เรามีค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนที่จะมาประกอบขาโต๊ะขาใหญ่ๆ3ขานะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ข้างหลัง Nancy เลยค่ะ นี่นะคะน็อต เราจะใช้น็อตแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ทำแบบเดียวกันทั้ง3ขาเลยนะคะ คือติด ค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง3ขาเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือขาสุดท้ายแล้วค่ะ ขาสุดท้ายแล้วค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วก็จะประกอบน็อต ก็มีโต๊ะ DIY สวยๆใช้แล้วนะคะ แต่ละขาเราจะใส่น็อต2ตัวค่ะ เพื่อความแข็งแรง เพราะว่าขาเขาใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเขามีการ ทำใส่เพิ่มนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ เพิ่มเป็นน็อต3ตัวนะคะ ทัวกับกันเนาะใส่น็อต3ตัวค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ทุกคน เพิ่มจาก2เป็น3แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม สีสวยมากหลังจากขัดทำความสะอาดแล้วเราก็จะเห็นเนื้อไม้เขาที่เป็นสีเนื้อไม้สวยมากนะคะ ไม้โบราณไม้เก่ากับเอามา DIY กับต้นไม้ข้างบ้านเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามารถมานั่งปิกนิกกินข้าวหน้าบ้านได้เลยค่ะ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ